สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะขับสองตะลุยแคมป์ อี พี นี้ของเรานะคะ จะไปเที่ยวกับก๊วนเพื่อนๆกันนะคะ ที่เฌอบุรีโฮมสเตย์จังหวัดจันทบุรีนะคะ ไปกินปูล่องแพดูเหยี่ยวกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ไง
ตามป้ายป่ะ
ใช่อำเภอแหลมสิงห์
เดี๋ยวไหน ตรงยาว เรื่องโคราชอ่ะใช่
ต้มยำน้ำ บูรพาชลธี เชื่อมโยงทั่วไทยถนนทางหลวงชนบท
ยาวๆเลย
ยาวยาวโลด
โอ้ยพ่อบอกรับแขกเองทุกวัน
อะไรอ่ะร้านกาแฟเหรอ อ๋อที่พักเหมือนกันโฮมสเตย์
กิโลท้อ คุยกับใคร สัตว์
คอยอยู่เร็วๆบอก มาถึงกันแล้ว
บอกเขาจัดโต๊ะรอเลย หนึ่งโลเลี้ยวขวา
ดูคนข้างหลังโวยวาย โวยวายแล้วหนึ่ง โวยวายความหิวเดินมามันก็หิวเลยเนาะ พอมันนอน
เราก็มาถึงกันแล้วนะคะที่เฌอบุรีนะคะโฮมสเตย์นะคะ จังหวัดจันทบุรี ก่อนอื่นเราก็จอดรถก่อนนะคะ แล้วก็ไปนะคะเช็คอินเข้าห้องพักกันนะคะ เพราะที่นี่นะคะเขาจะมีอาหารให้เราทั้งหมดสี่มื้อนะคะ มาถึงนะคะเราก็จะได้ทานอาหารกลางวันกันนะคะ ไปเก็บกระเป๋าแล้วก็เตรียมตัวไปทานอาหารกลางวันกันค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ กว้างมากแล้วก็ร่มรื่นอยู่นะคะ แล้วก็น้ำนะคะค่อนข้างใสเลยนะคะ ของเรานะคะจองนะคะไว้เป็นนะคะทั้งหมดสามห้องนะคะ ห้องนึงจะนอนได้แปดคนนะคะ ก็คือของเรามาในช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นคนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อท่านต่อคืน ค่ะ ไปค่ะเก็บกระเป๋ากันแล้ว เดี๋ยวเขาจะมีแพนะคะมารับเราไปทานข้าวนะคะ กันที่ห้องอาหารนะคะ
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it up, take it up. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it up, take it up.
ไปกันค่ะ แพมารอรับเราไปทานอาหารกลางวันกันที่ห้องอาหารแล้วนะคะ มามื้อแรกเราจะได้ทานอาหารกลางวันเป็นมื้อแรกเลยนะคะ อันนี้นะคะจะมานะคะในทริปกวนพี่ๆน้องๆเพื่อนๆหลานๆนะคะ ก็นะคะตอนบ่ายสองนะคะ เขาก็จะมีกิจกรรมให้เรานะคะ ก็คือไปล่องแพดูเหยี่ยวนะคะ
โอ้โห สภาพ
I can tell you want me.
โอ้ยจะร้องแล้ว จะร้องแล้ว
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it up,
โอ้ย
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how.
จะร้อง
สร้างใหม่
ปั๊มตีตีเนี่ย
เอาไปรุ่น สูงมึงเลย
Want
จอดแม่นเลย โชเฟอร์จอดแม่นเลย ดูดูทำไม
เดินได้
แม่งโหลดลง
เนี่ยดูสี สีกล้องสีน้ำน้ำ
เอาลองพี่
เนี่ยดูอ่าเปลี่ยน
เอาแล้วไม่เปลี่ยนตรงพี่อ่ะ
ก็ต้องปรับพี่ต้องปรับ เดี๋ยวปรับข้างใน
เราก็ถึงห้องอาหารแล้วนะคะ มื้อกลางวันของเราจะมีปูผัดผงกะหรี่ ผัดเส้นจันทร์ทอดมันปลา น้ำพริกไข่ปู ต้มจืด เต้าหู้หมูสับสาหร่ายนะคะ ถ้าไม่อิ่มแจ้งพนักงานได้เลยนะคะ แล้วเขาจะเติมให้จนกว่าเราจะอิ่มเลยนะคะ และนะคะบ่ายสองจะมีกิจกรรมไปนะคะล่องแพดูเหยี่ยวนะคะ ถ้าใครไม่ไปก็นั่งชิลๆนะคะ ที่โฮมสเตย์เนาะ แล้วก็จะมีเครื่องเล่นให้เราได้เล่นนะคะ ก็สามารถเล่นได้เลยนะคะ
อ้าวไอ้กูตั้งกล้องไว้รู้กี่รอบแล้วเนี่ย
ทำไมต้องลองอ่ะทำไมทำไม ทำไมต้องลองให้มา
กลัวปล่อย
เรา อันตรายมันปล่อยไกลพี่
ระวังระวังเชือก
อันนี้รายการเสพครับ
เฮ้ยลุงไปแล้ว เฟี้ยวอ่ะ โอ้ยมอสเล่นเล่นแทนโยกเลย
ต้องไปดิ
ระหว่างรออาหารมื้อเย็นก็จะมีกิจกรรมให้ได้เล่นนะคะอ่าที่นี่เจ้าหน้าที่ดูแลดีมากๆเลยนะคะ ด้วยความปลอดภัยนะคะ safety ตามจุดเลยนะคะ ไปค่ะไปเล่นน้ำกันค่ะ
เข้าประกวดครับผม ฉับยังไม่อยู่
ไอไอไอจุนขาสั้นนี่ล็อกง่าย
เออไอ้นี่แม่งได้เปรียบอ่ะ
ขายาวล็อกไงอะโด ไอ้เหี้ย ไอ้สัส
ผลักตัวอย่างเดียวด้วย ผลักตัวผลักตัวอย่างเดียว โยมันชก เอาอย่างนี้ไงอ่ะ
แผล
อย่างนี้ไงอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่
ระหว่างนะคะเล่นน้ำแล้วก็กลับมาจากล่องแพดูเหยี่ยวนะคะ เขาก็จะมีมื้อเบรกให้นะคะที่โฮมสเตย์ก็คือเป็นส้มตำนะคะ ข้าวเหนียวไก่ทอดนะคะ ส้มตำสามารถโชว์ฝีมือตำเองได้เลยนะคะ ว่าใครชอบรสชาติไหนนะคะ ไปเล่นน้ำกันต่อเลยค่ะ เล่นน้ำกันเสร็จแล้วนะคะ
ไหนวะ
เราก็มานั่งชมบรรยากาศกันที่หน้าห้องของเรากันนะคะ
ยิ้มกัน ยิ้มกัน
เพื่อรอทุกคนอาบน้ำเตรียมตัวออกไปทานอาหารมื้อเย็นกันที่ห้องอาหารเวลาหนึ่งทุ่มกันนะคะ ระหว่างรออาหารมื้อเย็นนะคะ เราก็นะคะมาชมบรรยากาศนะคะของเฌอบุรีโฮมสเตย์จันทบุรีกันนะคะ มาค่ะ มาทานมื้อเย็นกันนะคะของเรานะคะ ออเดิร์ฟก็จะเป็นเลยกุ้งนะคะแช่น้ำปลากับหอยนางรมสดนะคะ แล้วก็จะมีนะคะกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะปลากระพงทอดราดน้ำปลาปูดำนึ่งตัวใหญ่ๆนะคะ กุ้งทะเลเผาตัวใหญ่ๆ หมดเมื่อไหร่บอกเจ้าหน้าที่เติมได้เลยนะคะ แต่ทานไม่หมดโดนปรับตามจำนวนกิโลเลยนะคะ แล้วก็นะคะวันเสาร์ที่เรามาจะมีโฟล์กซองนะคะ ให้เราได้ enjoy นะคะ เดี๋ยวดึกๆนะคะ เราจะมาดูกันว่าทุกคนจะนั่งอยู่กับที่ได้หรือไม่นะคะ
มีไหมเอ่ย มีใช่ไหม ครับผม อ่า แต่บางคนครับ แอบรักเขา บางคนก็รักสำเร็จครับบางคนก็รักไม่สำเร็จครับ
หมดเวลาสนุกแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องขับสองตะลุยแคมป์ด้วยนะคะ ว่า อี พี หน้าเราจะไปกางเต็นท์กันที่ไหนนะคะ รายละเอียดของเฌอบุรีเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ให้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกัน อี พี หน้าค่ะ
ดังไฟลุกโชน ขับสอง ตะลุยไปไกลแค่ไฟส่องแสงในคืนที่ไร้ดวงจันทร์ ร่วมตัวร้องเพลงไปด้วยกันให้ธรรมชาติเป็นพยาน ในคืนที่สดใส ผ่านทุ่งนาภูเขา